บอกเลยว่าตื่นเต้นครับจะเป็นยังไงหนอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับไหวไม่ไหวตอนนี้อย่าเพิ่งถามดีกว่าครับดูเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าไหวหรือไม่ไหว ไป ลุย ทุกคน come on เอาแมนยูขึ้นมาครับ แรดฟอร์ดจะแหวกสอง สามไม่ไหวแต่เฟสเก็บบอลได้แล้วทะลุมาโรนโดโรนโดป้ายมาบูโน่บูโน่ป้ายมาแล้วกีโอ้โห เป็นบูโน่เองยิงไม่เข้าโอ้โหยิงไปไหนวะน่ะ โอ้โหแมนยูครับทางซ้ายแรดฟอร์ดแหวกมาแล้วโคนาเต้สไลด์ไม่ดีมาเข้าทางเฟส เฟสจ่ายให้โรนัลโดปาดมากินวูดกินวูดปาดมาบูโน่บูโน่ยิงแบบเบิร์ดเบิร์ดครับนู่นครับอาจารย์แถวสอง ใช่แฮนเดอร์สันก็ยังขึ้นเกมไม่ได้นะลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลยังขึ้นเกมไม่ได้เลยเอามาใหม่เทนเอ้ยไม่ใช่เออใช่เอ้าชิบหาย ไม่มีธงไม่มีธงซาร่าหลุดมาแล้วให้แล้วให้โอ้โห ชิบหายเสียประตูอะไรครับเนี่ย ทำไมมันง่ายอย่างนั้นน่ะ มีเช็คไหมมีเช็ค วี อาร์ ไหม โอ้โหเทนทั้งขวาทั้งขวาป้ายมาโชต้าเบิ้ลเร็วเฮ้ยแล้วแบ็คเซนเตอร์กูหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยเหลือลูกชอคนเดียว เอ้า ลินเดลอฟแม็กควายไปไหนวะโอ้โห อะไรวะเนี่ยลิเวอร์พูลนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับเกต้าอย่างไวเลยโพสเฟซแป๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ้าวไอสัตว์ลุกแล้วไอ้เหี้ยโดนนำลุกเลย พอโดนนำลุกเลยอยู่ไม่ไหว นะกูอยู่ไม่ไหวเริ่มเกมกันได้ดีจริงๆไอเวนเอ้าแต่แมนยูมาใหม่ครับ มาบ้างแม็กทอม ให้กรีนวูด ให้เอ่อแรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดให้เฟสเฟสก็เสียบอลแล้วซาร่ามาแล้วซาร่าขึ้นมาโดนเบียดสองคนซาร่าคว่ำไปแล้วไม่มีอะไร โอ้ย อ้าวแล้วแมนยูโต้มาเป็นโรนัลโดโรนัลโดหยุดรอจะจ่ายกินวูดจ่ายไม่ได้แล้วคว่ำไปแล้วโกนาเต้กรรมการบอกไม่ฟาวแล้วลิเวอร์พูลโยนมา ตักมาลูกนี้ถึงซาร่าธงไม่มาซาร่าหลุดมาตรงกลางมีซาร่าล็อกเข้าขวาแล้วยิงเองไม่ได้ครับโอ้โห เอาแมนยูเปิดเกมขึ้นมาอืมความแม่นไม่ต้องมองหาไม่มี เก็บบอลได้ครับกินวูดเปิดไป โอ้แม่นด้วยครับแม่นกับอาริซงเบเกอร์ เอาเอาแล้วลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเสียบอลเสียบอลในแดนตัวเอง แล้วลากขึ้นมาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยิงลูกนี้โอ้โหนึกว่าเข้าไอสัตว์ชนป้ายโฆษณาข้างหลัง โอ้ย โอเคลิเวอร์พูลก็มาเรื่อยๆให้มาโรเบอร์สัน โรเบอร์สันเปิดเข้ามาลูกนี้อ้าวอ้าว แล้วไปทำอะไรกันจะชนกันเองซาร่ามาแล้วปาดมาเรียบร้อยเลยง่ายๆเลยเฉียบขาดจริงๆทีมกูเนี่ย อะไรวะ ออกมาทางซ้ายอีกแล้วครับเอนดูโรเบอร์สันเปิดไปแล้วบอลตกแล้วลุกชอกับแม็กควายไปกักกันพื้นที่ตรงซาร่ามันก็เลยว่างก็เลยปาดเข้ามาให้โชต้าได้แล้วมันไม่ล้ำอ่ะแล้วมึงสองคนทำอะไรกันวะลุกชอกับแม็กควายอ่ะโอ้โห สุดๆไปเลยกองหลังทีมกูวันนี้ top form ถูกวันซะด้วยไอ้เหี้ย หอคอยคู่พี่แม่งไม่ผ่านเลยหงุดหงิดชิบหายอ๋อของลิเวอร์พูลเหรอเออเอาเอาแล้วจ่ายไม่ดีจ่ายไม่ดีอยู่ดีบอลหลุดมาถึงซาร่าเอ้าซาร่ายิงติดเซฟโอ้โหบอลไม่มีอะไรมึงก็ทำให้มีอะไรกันได้อะไรครับเนี่ย อ้าวแล้วไม่ไล่เขาเลยวะเฮ้ยของเรายังไงวะเนี่ยปล่อยเข้าคลองบอลนานมากเลยเนี่ยจนโคนาเต้ขึ้นมาบุกเองแล้วแล้วจ่าย killer pass มาโอ้โหเกือบหลุดโคนาเต้เอาจังหวะสองเก็บได้อีกเออเอาบุกต่อครับลิเวอร์พูลเอายังมาได้ซาร่าทำชิ่งกับฟิมิโนฟิมิโนให้โชต้าโชต้าคืนซาร่าแล้วปั่นลูกนี้ติดบล็อกแต่บอลเลยมาถึงเกต้าปาดเข้ามาแล้วเรียบร้อย สามศูนย์ ไปเลยครับพี่น้อง โอ้โห อะไรวะเนี่ยบอลจากทั้งขวาครับเกอิต้า ฟิมิโนกลับมาฟิมิโนทำชิ่งกับซาร่าฟิมิโนให้โชต้าโชต้าให้ซาร่าแล้วซาร่ายิงติดบล็อกแล้วบอลมันฉลับมาถึงเกต้าพอดีแล้วตรงนั้นก็โล่งเลยครับเกต้าคนเดียวเลยอ่ะ ลุกชอแม็กควายก็เทเข้าไปข้างในกันหมดครับลุกชอมึงจะเทไปทำเหี้ยอะไรวะกูถามจริง เอาแล้วลิเวอร์พูลก็มาไม่หยุดเลยเอาฟิมิโน่คว่ำไปแล้วแล้วให้มาเอาแล้วซาร่ายิงเออสี่ไปเลยเว้ยเฮ้ยดีเว้ยเฮ้ยสี่เลยเว้ยเฮ้ยเอาเออเออกูปิดไลฟ์เลยดีไหมตอนเนี้ย ให้กูปิดไลฟ์เลยไหมดีไหม ให้กูปิดไลฟ์เลยไหมแล้วคุยหลังเกมแม่งจบเรื่องหมดเรื่องหมดราว สี่ศูนย์ ไปแล้ว ดี ดูสิวันนี้แม่งมันจะหยุดอยู่ตรงไหนวะจะหมดเวลาอยู่แล้วเขาเปิดเข้าไปฟิมิโน่คนเดียวหลบสองหลบสามแล้วบอลก็มาถึงโชต้าโชต้าก็ให้ซาร่าซาร่าแปรเสาแรกไปเลย สี่ศูนย์ ง่ายๆกันอย่างนี้แหละทีมกูลุกชออีกแล้วหายตลอดลุกชอไอสัตว์ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เชียร์ว่าจะกลับมาได้เลยนะ กูมาดูว่าจะโดนไปถึงไหน อ้าวลิเวอร์พูลได้ลูกตั้งเตะครับทางขวาเทนเปิดฟรีคิกมาโอ้โหยังได้หม่งอีกครับโรเบโตฟิมิโนโอ้โหกองหลังกูอยู่กันบ้างไหมเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวดูสักผ่านไปสักยี่สิบนาทีของครึ่งหลังอ่ะอ่ะไม่ต้องยี่สิบนาทีอ่ะสิบนาทีของครึ่งหลังดูซิว่ามันจะยังมีทรงไหมอ่ะแต่ตอนนี้โดนตัดบอลได้กลางสนามแล้วจ่ายมาซาร่าหลุดมาแล้วซาร่าซาร่าจิ้มลูกนี้เรียบร้อย ห้าศูนย์ ไปเลยครับพี่น้อง เฉียบขาด เป็นไงมึงเจอเขาเล่นฉาบฉวยกันบ้างเป็นไงครับป๊อกเฟสป๊อกบาเสียบอลครับไปเล่นท่าจะบังจะบังเสียบอลปั๊บเขาจ่ายทะลุช่องมาเรียบร้อยครับซาร่าจิ้มเข้าไปครับ ห้าศูนย์ แฟนบอลแมนยูบางคนเพิ่งเพิ่งกลับมาจากเข้าห้องน้ำ แล้วพอเห็น scoreboard ว่า ห้าศูนย์ ตบมือครับ เฮียหน้าป่าแย่มากอ่ะสงสารป่าว่าทำไมป่าต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย แมนยูตักบอลขึ้นมาอ้าวโรนโดโรนโดโรนโดยึกยักโรนโดยึกยักแล้วยิงลูกนี้เออมีมาหนึ่งลูกครับ ห้าหนึ่ง ครับผม ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ครับ อ้าวมีเช็ค วี เอ อาร์ ครับชิปหายล้ำหน้าครับอดแดก ไม่ได้ค่ะโดล้ำหน้าค่ะ เอาสกอร์คืนนะคะ โอเล่เอาขึ้นเทรนทวิตเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับใช่ครับ ไม่แปลกเลยครับคราวที่แล้วโอ้โหป๊อกบาเปิดปุ่มครับเอาละครับเหลืองแต่จะมีเช็ค วี เอ อาร์ หรือเปล่าภาพช้าป๊อกบาโอ้โห เปิดมาสองเท้าเลยเรียบร้อยครับเช็ค วี เอ อาร์ ครับไอสัตว์คนที่เราหวังว่าจะโดนใบแดงไม่น่าจะใช่ครับไม่น่าจะใช่คนที่เราหวังครับสงสัยจะเป็นไอตัวใหม่ที่ลงมาเนี่ยครับ เอาละครับไอสัตว์แดงไม่แดงครับแต่เปิดปุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูพูดเลยพรากเขาให้ไอสัตว์ข้อเท้าเต็มเต็มไม่มีบอลผสมเลยเย็ดเค ป๊อกบาครับผมกลับบ้านชัวชัวแล้วยิ่งดูยิ่งแดงปึ๊บปึ๊บมาแล้วจ้าควักใบเหลืองออกมาแล้วก็บอกยกเลิกนะคะหนูป๊อกเอาใบแดงอาบน้ำค่ะไปค่ะ สมควรไอสัตว์ แฟนบอลเดินออกจากสนามโอ้ สะเทือนใจกว่าเราเยอะว่ะ เอ่อเดี๋ยวพี่อ้นอาจจะปิดไลฟ์ก่อนนะเหลืออีกสักห้านาที เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวหงผีแล้ว เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวหงผีแล้วไม่มีอะไรแล้ว นะครับ นะ งั้นก็ขอบคุณทุกคนนะที่อยู่กันมาจนถึงณตอนนี้ ผลการแข่งขันก็ตามที่เห็นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใน สนามก็ตามที่เห็นเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หงผีหลังเกมแล้วกันส่วน รีแอคชั่น อันนี้ เดี๋ยวพี่อ้นจะรีบตัดและเอาลงวันจันทร์นะครับคอยมาดูกันนะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาครั้งแรก ช่วยกด Subscribe ให้พี่อ้นด้วย ใน Channel YouTube แล้วก็ไปกดถูกใจเพจใน Facebook ด้วยก็ได้นะแฟนผีไร้ขนภาษาไทยนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เละ ไม่มีชิ้นดี สวัสดีครับ
ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ